ทางออกและข่าวดีสำหรับผู้ป่วยต่อมลูกหมากโต ชายวัย 50 ปีขึ้นไปกว่า 50% เป็นโรคต่อมลูกหมากโต เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นก็จะกดเบียดทางเดินปัสสาวะ ทำให้ปัสสาวะไม่พุ่งไม่สุดเป็นลำเล็กไหลช้ากระปริกกระปรอย อาจมีปัสสาวะหยดหลังปัสสาวะเสร็จ เวลาปัสสาวะอาจต้องยืนรอนานหรือต้องเบ่ง มีความรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างกระทันหัน กลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่และปัสสาวะบ่อยค่ะ ผู้ป่วยต่อมลูกหมากโตในระยะแรกจะยังไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆ เมื่อเข้าสู่ระยะที่ 2 จะมีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้น และระยะที่ 3 ปัสสาวะก็จะช้าลง ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตจึงมักจะสังเกตอาการผิดปกติของตนเองได้เมื่อต่อมลูกหมากโตอยู่ในระยะที่ 2 หรือระยะที่ 3 แล้วค่ะ ต่อมลูกหมากโตเมื่อปล่อยทิ้งไว้นานจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนหลายอย่าง เช่น กรวยไตอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ โรคไต และหย่อนสมรรถภาพทางเพศค่ะ ในปัจจุบัน ผู้ป่วยต่อมลูกหมากโตมักจะทานยาเป็นเวลานานหลายปีเพื่อช่วยขับปัสสาวะหรือใช้วิธีการผ่าตัด แต่อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับผู้ป่วย เนื่องจากการทานยาควบคุมนั้นไม่ได้เป็นการรักษาจากต้นเหตุ ส่วนการผ่าตัดเป็นเพียงตัดเอาเนื้อเยื่อส่วนที่โตออกไป แต่ 10% ของผู้ป่วยจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และผู้ป่วยอีก 60-70% จะมีน้ำอสุจิไหลย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ แทนที่จะออกทางองคชาต ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้ค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน โรคต่อมลูกหมากโตเกิดขึ้นจากภาวะเลือดคั่งในต่อมลูกหมาก ทำให้เส้นลมปราณและหลอดเลือดบริเวณต่อมลูกหมากตีบลง ควบคู่กับภาวะพิษร้อนและพิษชื้นที่สะสมอยู่ ส่งผลให้ต่อมลูกหมากเกิดการอักเสบและบวมโตได้ง่าย ประกอบกับภาวะไตอ่อนแอ ซึ่งไตมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินปัสสาวะโดยตรงค่ะ การแพทย์จีนจึงนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะเพื่อรักษาจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม จากการวิจัยและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัด เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทั้งคงผลการรักษาได้ยาวนาน เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำ และคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อทะลวงหลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณต่อมลูกหมากให้โล่งสะอาด ผลักดันการไหลเวียนของเลือด สลายภาวะเลือดคั่งบริเวณต่อมลูกหมาก ขจัดพิษร้อนและพิษชื้นเพื่อลดอาการอักเสบและบวมโตของต่อมลูกหมาก เสริมสร้างภูมิต้านทานของระบบทางเดินปัสสาวะ เพิ่มการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะเพื่อเร่งขับน้ำปัสสาวะและเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะปัสสาวะที่สะสมคั่งค้างมานานออกไปให้หมดสิ้นในขณะเดียวกัน การแพทย์จีนจะยังให้ความสำคัญกับหลักการการบำรุงฟื้นฟูไตให้แข็งแรงขึ้นในผู้ป่วยกลุ่มนี้ โรคต่อมลูกหมากโตจึงเห็นผลโดยรวม 90% การแพทย์จีนนอกจากจะเน้นการรักษาจากต้นเหตุแล้ว ยังมุ่งเน้นการป้องกันและลดอัตราการกำเริบของโรคอีกด้วย จึงเป็นทางออกและข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคต่อมลูกหมากโตอย่างแท้จริงค่ะ อุ่นใจได้เสมอเมื่อมีนวัตกรรมสมุนไพรจีนจาก ENWEI สนใจข้อมูลการดูแลรักษาสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีนเพิ่มเติม ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพ ENWEI 02-7514399